ผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมาที่วัดท่าดอกแก้วเหนือ เพื่อมากราบหลวงพ่อพระอาจารย์เทิบครับ ท่านพระครูประทีปจันทโลภาส ประมาณปี 2545 ครับ ได้มากราบคารวะท่าน ตอนนี้เพิ่นเป็นอุปัชฌาย์เลยนะ <laughs> อันถามหลวงพ่อพระอาจารย์ หลวงปู่สนนี่เป็นเจ้าอาวาสองค์แรกบ่ครับ หรือองค์สุดท้ายอยู่
องค์แรก องค์แรก
เพิ่นเป็นผู้สร้างวัดท่าดอกแก้วเหนือเนาะครับ
มาอีกรอบนึง ถ้าเป็นวัดนั่นชื่อตองตามสมัย ก่อนหน้านี้ก็มีอีกรูปหนึ่ง ชื่อท่านพ่อแม่ยาคูหงคือกัน
โอ้ ครับ แสดงว่าเพิ่นเป็นองค์ที่สอง
องค์ที่สองในตามกฎหมาย
ตอนนั้นยังบ่เป็นวัดเนาะ เป็นสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ระยะ แล้วต่อจากหลวงปู่สน
ก็หลานเพิ่นน่ะ
นั่งอยู่นี่ละ
บ่ หลานเพิ่นอีกหลาน คุณอีทวนพ่อหนึ่ง น้องลูกพี่เอ้ยเพิ่น
โอ้ ครับ
มาอยู่ก็ 9 ปีก็มรณภาพ
อ๋อ บัดนี้
แล้วก็คนที่บ้านมาอยู่นี่ มาเฝ้าวัดซื่อๆ บ่ได้ถือ
บ่มีพระ
มาเฝ้าวัดคือบวชเป็นพระอยู่ แต่มาเฝ้าวัด คือยถาสติบ่ได้นะ โอ้ เฝ้าวัดบ่เหมือนวัดมหา
โอ้ ครับ ครับ
แล้วจัง แล้วรอบที่สอง รอบวันนี้เราที่สร้างพระไทยลาวมาอยู่ ไทยลาวมันก็เป็นเจ้าอาวาสบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีไปสุทธิบ่มี ก็เลยมาแค่อยู่ได้ประมาณ 2-3 ปีก็ไป แล้วก็ท่านก็มาเป็นอีกอยู่ประมาณจัก 10 กว่าปี แล้วอาตมาก็เป็นปี 47 47 นี่ก็ 68 ได้ 21 ปีแล้ว
แสดงว่าพระอาจารย์น่าจะเป็นองค์ที่หกเนาะ
องค์ที่หก
องค์ที่หก เจ้าอาวาสวัดท่าดอกแก้วเหนือนี่องค์ที่หก เป็นองค์ปัจจุบันนี้ มีศักดิ์เป็นหลานหลวงปู่บ่
เป็นหลานเป็นเหลนเพิ่นนั่นแหละ หลานโยมพ่ออาตมาเป็นเหลนแล้วเนี่ย
เป็นรุ่นเหลน
รุ่นเหลนแล้วเนี่ย
โอ้ โยมพ่อกับผมก็ทันอยู่เนาะ แต่เพิ่นพันลักไป เพราะบ่ฮู้จักเสีย
ไป
อันอาจารย์ยังใส่ ตอนปีนี้มีพระจักรูปครับ
ห้ารูป ห้ารูป
โอ้ ได้รับกฐินแล้วจ้ะ ลุง ฮีตคองที่อาจารย์ยังเรียนไว้นี่ ยังใช้ของหลวงปู่สนอยู่เนาะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ยังไม่เปลี่ยนแปลง
เห็นบอกว่ามีคนมาหาเพื่อให้พระอาจารย์รดน้ำมนต์บอก สูตรรดน้ำเนาะ
มาอยู่
อ๋อ
มาตลอด
หลากหลาย หลากหลาย แล้ว
ของบาตรของผ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง ปลงอาบัติก็ยังปลงเหมือนเดิม วันละสองครั้ง ตอนเช้ากับตอนเย็น
ทุกวัน
ทุกวัน ไม่มีขาด
ในพรรษา
พรรษาออกพรรษาไม่ได้เกี่ยว
ต้องได้ปลง
ต้องปลง ปลง เห็นพระเห็นในตามซอเทวดาความหวานคนนาสังเวชเลย ทุกวันนี้พระไม่ค่อยปลงอาบัติหรอก นี่นะ เรื่องอยู่เขาโจมตีได้นะ ค่อยนี่ค่อยถือ ค่อยบอกว่าค่อยถือแบบโบราณร่างก็ตาม ทุกคนยังรักษาประเพณีไว้ ที่จริงสมัยโบราณเขาปลงสามเทื่อเลย มีตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น สมัยดึกดำบรรพ์นี่
ปลงอาบัติวันละสามครั้ง เพื่อให้เจ้าของบริสุทธิ์
นั่นแหละ
การปลงอาบัติคือหยังครับ
การแสดงตนว่าเราผิดอาบัติเล็กๆน้อยๆ อาบัติที่พออนุโลมได้ คือกับคนผิดศีลห้านะ ศีลห้านี่ศีลเดียวที่หนักที่สุดของมนุษย์เรานี่คือศีลข้อ 3 <laughs> เนาะ คือจบเลยเด้ ข้อ 3 นี่ นี่แหละมันก็เลยเว้ายาก ก็เห็นเมื่อวานเห็นสอศิวรักษ์เราว่ารอรหัสเศร้าใจเลย เดี๋ยวนี้พระไม่ค่อยทำกิจวัตรกันเลย ก็ไม่ได้
ครับ ไทบ้านเขาอันมาขอบารมีหยังอาจารย์
ฮอดเวลาเขามาขอสวดรดน้ำ บางทีก็มาแกล้ง มาให้ไปแต่งแก้แต่งสะเดาะเคราะห์ มันมีหมดแหละ แต่ไทบ้านนี่นานๆ บ่ค่อยมี มีแต่คนอื่นมา ไทอื่นมา
คนไทบ้านบ่ค่อยเป็นหยัง
เป็นอยู่กับเจ้าข้างนานๆ เขาเจ้าจะมา แต่ไทอื่นมาดูเด้ ไทอื่นนี่ เขาจะมาเป็นคณะเลย เมื่อเช้านี้ก็มาคณะสองคณะ แต่บ้านเราก็เชื่ออยู่คือกับคำโบราณ กบเฝ้าใบบัวไก่เกลือกินด่าง คือกับตำรานะ คนไก่บ่ฮู้จักเด้ คนไก่ฮู้จักก่อนเนาะ ตาเนาะ
คนอะไรนะ ไก่
ไก่เกลือกินด่าง เพราะว่าพอเช้าเนาะ กบเฝ้าใบบัวไก่เกลือกินด่าง กบเฝ้าใบบัว <laughs> ใบบัวมีแต่ดีๆ เนาะ กบเฝ้าซื่อ แต่สุดท้ายผู้ไปกินเนาะ กระจิ้วกระเจ้าเนาะ ตาเนาะ นอน <laughs> กบบ่ได้กินอย่างเดียว